เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่มาร่วมฟังในวันนี้ด้วย เฮ้ยปีเตอร์นี่มึงอยู่กับการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM นะเว้ยมึงจะมาโอ้โหมาร้องเพลงอะไรกลายเป็นนักร้องเหรอกลายเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวนักร้องเนี่ยเอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel EGSX1 นะครับเพื่อนๆครับวันนี้โอ้ยต้องบอกได้เลยว่าคิดถึงจริงๆเมืองนี้เนี่ยคิดถึงที่สุดนะครับนั่นก็คือเมือง New World นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM นะครับทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในประเทศ New World นั่นเองนะครับโอ้โหเป็นเมืองที่เราเนี่ยคิดถึงมากมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราได้ทำการเขาเรียกว่าไงอ่ะสร้างตำนานแล้วก็สร้างอะไรแปลกๆใหม่ๆกับประเทศนี้มาเยอะนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยประเทศมีการอัปเดตใหม่ไปแบบว่าเยอะมากเลยนะครับผมเปลี่ยนแบบจากเดิมที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะครับแค่กาลาดกลางเนี่ยเมื่อก่อนมันไม่ใช่แบบนี้เลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับผมทาง New World เนี่ยเขาอัปเดตใหม่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะอัพพวกเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้ใหม่ด้วยนะครับเวลาผู้เล่นคนไหนเนี่ยที่เคยมีของในตัวเก่ามาก่อนเนี่ยนะครับก็จะถูกรีใหม่หมดเลยเพราะว่าเขาย้ายเครื่องเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะฐานข้อมูลอะไรก็ต้องทำใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ต้องสร้าง role ใหม่ประมาณนั้นเลยนะครับทุกท่านครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็มีของชดเชยแจกให้ผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะแต่แม่งมีจุด peak นิดนึงเพื่อนๆขอเล่าก่อนไปโปรโมทนะคือตอนเดินเข้ามาเว้ยไอ้เหี้ยคือแบบว่าไม่มีใครรู้นะเว้ยว่าแอดเป็นใครเพราะว่าอันดับแรกเลยปีเตอร์ไม่ได้ทำเสียงแบบนี้ไม่ได้ทำเสียงเดิมครับแอดทำเสียงประมาณเนี้ยโอ้สวัสดีครับโอ้ครับประมาณเนี้ยเอ้ยเป็นเสียงเข้มๆแบบนี้เว้ยซึ่งแม่งเหี้ยไม่มีใครจำกูได้สักคนเลยแต่ขนาดแบบคนที่แบบเคยเล่นกับแอดนะเว้ยขนาดตอน stream หรือตอนทำคลิปเนี่ยแบบเราจำเสียงกันได้ยังจำไม่ได้เลยนะครับว่านี่คือ <laughs> ปีเตอร์เจเด็กวันคือแบบสวัสดีครับสวัสดีครับคือแบบทำเสียงเข้มๆใส่อะเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำเขานึกว่าผู้เล่นใหม่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับทาง New World เนี่ยมีการอัปเดตหลักๆเลยก็คือจะมี garage ใหม่นะครับก็เป็นจุดๆนี้เลยนะครับเป็น garage ใหม่เป็น garage ของทาง New World นะครับผมก็จะเป็นแบบแนว RGB หน่อยทุกคนครับรู้สึกจะมีการเปลี่ยนเลเวลใหม่นะครับแล้วก็มีงานใหม่ก็คืองานเก็บ hazelnut นะครับแล้วก็มีลอตเตอรี่ภายในประเทศด้วยอันนี้เนี่ยจะเป็นการอัปเดตมาคร่าวๆนะครับผมแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีพวกกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ emote ใหม่นะครับที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับเห็นปะโอ้โห emote แม่ง700กว่าอันอ่ะโคตรเยอะทุกคน emote ใหม่ๆนี่มาแบบอึบๆแน่นอนนะครับจะมีในส่วนของลอตเตอรี่นะครับอันนี้เนี่ยเป็นลอตเตอรี่ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมก็สามารถซื้อรางวัลซื้ออะไรได้อันนี้ปกติเลยโอเคส่วนพวกแบบปุ่มคำสั่งอะไร delete scoreboard อะไรหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยแล้วนะครับเพราะว่าก็จะใช้การควบคุมจากการกดแบบเก่าได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ New World เป็นเวอร์ชันแรกไว้ให้ดูแล้วกันจะได้เทียบความแตกต่างแล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากรู้รายละเอียดเจาะลึกเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในคลิปนั้นได้นะครับแอดก็ทำให้หมดแล้วนะครับพวกปุ่มคำสั่งนะในตัวของเราเนี่ยนะครับผมพอเวลาผู้เล่นมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวแอดจะให้ดู footage หนึ่งครับผมก็คือเวลาเพื่อนๆสร้างตัวมาเพื่อนๆจะไปเกิดนอกโลกครับผมก่อนที่จะลงมาในโลกเมืองนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะขึ้น footage มาให้ดูว่าเราไปเจออะไรมาบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับ โอเคครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้ดูทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะมาเกิดด้านบนของตึกเลยนะครับตอนเกิดมาบนตึกเนี่ยแม่งมีผู้ชายคนนึงเว้ยมาทักบอกว่าพี่ชายครับแต่งตัวไปงานศพใครครับโอ้โหเกือบสวนมากว่าไปงานศพมึงอะแต่ว่ามันดูแบบว่าปีเตอร์มึงก็จะดูแบบเถื่อนเกินเลยมันจะดูก้าวร้าวเกินไปก็เลยแบบว่าอ๋อเปล่าครับพอดีเป็นคนชอบ all black อะไรประมาณนี้ในใจอยากบอกว่าไปงานศพมึงมากๆเลยเหี้ยแม่งอ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนครับเดี๋ยวต่อไปแอดจะเปิด F2 ให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของที่เพื่อนๆจะได้มานะครับตอนแรกเนี่ยมันมีกาชารถด้วยแต่ว่าแอดเนี่ยเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือประมาณนี้ครับส่วนเงินเนี่ยจริงๆแล้วผู้เล่นใหม่จะมีเงิน 10,000 นะครับแต่ว่าตอนที่แอดเนี่ยมาเดินเล่นเนี่ยนะครับพอดีว่าคนที่เขาเป็นแอดมินก็คือคนที่เคยเล่นกับเราเมื่อก่อนนั่นแหละเขาวาร์ปลงมาแล้วก็บอกว่าอ๋อผู้เล่นใหม่เนี่ยเรามีของชดเชยให้นะครับก็เลยเอาของเอาอะไรให้มานะครับของชดเชยเนี่ยก็จะมีเงินเพิ่มมา 20,000 แล้วก็พวกอาหารพวกอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะเอามาให้เราด้วยเห็นป่ะเพิ่มมาอีก5อันมีตั้ง25อันอ่ะเต็ม20อ่ะแล้วต่อไปเนี่ยเดี๋ยวแอดจะเปิดในส่วนของกาชากิจกรรมแล้วก็กาชาการันตีหน่อยดีกว่าเว้ยอู้การันตีได้อะไรเนี่ยอุ้ย เฮ้ยอันนี้มีในตัวนะเว้ยเราเจ๋งว่ะได้อะไรอ่ะ โอ้ อู้เชี่ยรถอะไรเนี่ย โอ้ยรถอะไรวะเฮ้ยเชี่ยรถเด็กเล่นปะวะอย่านะอยากได้แบบรถใหญ่ๆอ่ะโอ้โหรถเด็กเล่นมากูเครียดเลยเนี่ย ลองเปิดอีกสักหน่อยครับทุกคนอันนี้เป็นระบบการสุ่มกาชานะครับก็จะปกติทั่วไปเลยระบบสุ่มกาชานะครับผม โอ้โห แม่เหมือนทางประเทศแม่งอยากแบบว่าเอ้ยปีเตอร์มึงกลับมาแล้วหรออย่าลืมงานดำซี่อะไรประมาณนี้ <laughs> เฮ้ยเปิดมาสุ่มได้สายไฟก่อนเลยอ่ะโอ้โหน่าจะดวงดีจ้าดนั่นไงโอ้โห มาไหนๆแม่งมีสายไฟในตัวแล้วขอปูนสักหน่อยดิขอสัก2ถุงอ่ะแล้วสุดท้ายก็ปิดจ็อบด้วยเงินหรือแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยถ้าได้ปูนนี่กรีด โอ้ได้เงินโอเค ได้ตั้ง1,000เว้ย
ทำไมไม่มาคะ
ยังดีอยู่ยังดีอยู่
มีแต่ทูไนท์ที่มันมาค่ะ
อุ้ย ผู้สาวที่ไหนมาคุยโทรศัพท์เดี๋ยวดูไปขยับไปก่อนจะสุ่มกาชา เอโอ้โหมาคุยซะได้ยิน อุ้ยได้เงินอีกเอ้ยไม่ใช่โอ้ยได้สายไฟ โอเคกล่องสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องสุดท้ายเลยอาจจะมี frame rate ตกนิดหน่อยนะครับผมมาถึงเวลาแล้วแหละโอเคได้สายไฟอีกแล้วอุ้ยสายไฟเยอะจังวะเยอะจนน่าตกใจเนี่ยสายไฟเนี่ยมีกี่อันเลยเนี่ยสายไฟโอ้โห4อันประมาณนี้แล้วกันทุกคนครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยรู้สึกว่าจะมีในส่วนของการอัปเดตเลเบลนะครับงานเฮเซลนัทแล้วก็จะเป็นในส่วนของลอตเตอรี่ลอตเตอรี่หลายๆคนน่าจะเห็นไปแล้วนะครับใครสนใจก็ลองมาเล่นได้นะครับงั้นเดี๋ยวเราจะรีวิวเฉพาะจุดที่อัปเดตเลยนะส่วนจุดไหนที่แบบพวกร้านรถหน่วยงานเนี่ยหลายๆคนก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะครับแอดก็ได้ทำข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราทำการโอ้โหกูหยิบรถมาผิดอันอีกเดี๋ยวเราไปดูงานใหม่ๆกันดีกว่า ไปดูงานใหม่ๆกันคันนี้บ้านรถใหม่โอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมกูได้แลมโบ้แบบโกคาร์ดวะ <laughs> แม่งกูว่าแล้วแม่งรถเด็กเล่นชัวร์เลยเดี๋ยวขอดูในตัวซิเรามีบัตรทำงานหรือยังมีแต่บัตรฝากขายของบัตรขายของ อุ้ยอัปเดต garage ใหม่จำไม่ได้เลยว่ะทุกคนคือแบบเมื่อก่อนประเทศมันไม่ใช่แบบนี้นะครับตอนที่แอดมาปั่นๆโอ้นี่เขาอัปเดตใหม่ทุกคนสุดว่ะเจ๋งกว่าเดิมอีกนี่ไงบัตรทำงานโอเคซื้อมาเลยโอเครู้สึกว่าตอนประมาณ2ทุ่มเนี่ยหรือว่าอีกประมาณสัก 13-14 นาทีเนี่ยนะครับจะมีการจัดงานแต่งเกิดขึ้นในประเทศนะครับยังไงปีเตอร์ก็จะต้องไปร่วมงานด้วยเช่นกันเดี๋ยวไงเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูครับขอถ่ายแบบพวกรายละเอียดการอัปเดตต่างๆภายในประเทศก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวแวะไปงานเฮเซลนัทกันก่อนดีกว่านะครับอันนี้จะเป็นส่วนอัปเดตใหม่นะครับไปดูการฟาร์มงานกันนะครับงานเฮเซลนัทนะครับแล้วก็จะไปในส่วนของเลเบลนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูงานแต่งกันเว้ยว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศอะไรยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่งานเฮเซลนัทกันเลยครับผมไป let's go
12 seconds later.
เอาเลยครับทุกคนครับตอนนี้ก็มาถึงงานเฮเซลนัทแล้วโอ้โห มันใหญ่จังวะโอ้โหอันเบลเลอร์เลยมาดูกันว่าการฟาร์มงานนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ทำการกด E นะครับเพื่อเก็บนะครับโอ้โหยังฟาร์มไวเหมือนเดิมเลยนะนี่ฟาร์มไวครับฟาร์มไวอยู่ดูดิ ปืดปัดปืดปัดเลยโคตรเร็วอ่ะนี่ครับผมงานเก็บเฮเซลนัทนะครับแล้วที่เจ๋งเว้ยคือของประเทศนี้เนี่ยมันเจ๋งตรงที่ว่างานแต่ละงานมันเรืองแสงเว้ยเวลาเพื่อนๆมาที่มืดเห็นปะเนี่ยเรายังสามารถมองเห็นแบบโมเดลต่างๆเลยว่าอะไรอยู่ไหนบ้างเงี้ยนี่ประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหการฟาร์มงานก็ยังไวอยู่เช่นเดิมเลยโอเคไหนๆฟาร์มไวละมาดู process ดิไวด้วยกันป่ะ process เลยครับผม โอ้ process ก็เร็วไม่แพ้กันเว้ยเร็วอยู่ครับยังเร็วอยู่อันนี้จะเป็นงานใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับผมอันนี้แอดได้ข้อมูลมาจากทางคนที่ติดต่อโปรโมทเลยนะครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นงานใหม่ส่วนงานเดิมๆเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับจากทาง stream ก็ดีหรือว่าจากคลิปที่เราเคยทำไปก็ดีนะครับก็สามารถที่จะลองไปย้อนดูได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานใหม่นะเฮเซลนัทนะครับส่วนงานอื่นๆเนี่ยโอ้โหก็จะเป็นงานที่เราคุ้นเคยกันนะครับพวกเห็ดเอยกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เคยไปเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกันแล้วแหละเดี๋ยวต่อไปครับเราไปดูเลเบลกันดีกว่าแล้วหลังจากเลเบลเสร็จแล้วเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปกินลมชมวิวบรรยากาศงานแต่งกันพอดีมีงานแต่งงานคนในประเทศนะครับเขาก็อยากให้แอดเนี่ยแวะๆไปดูกันหน่อยนะครับดูในงานดูอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปเลเบลกันก่อนเลยนะครับมาดูว่ามีอัปเดตอะไรใหม่นะครับผมไปเจอเลเบลกันเลยครับผม let's go โอ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหตกใจตอนขับมาเห็นอะไรมันแบบอุ้ยอะไรมันขึ้นข้าง map วะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยนี่ไงเลเบลใหม่นะครับเอาแล้วใครตามมานะพิธีการใกล้เริ่มแล้วนะครับให้ทุกคนมาสถานจัดงานแต่งไอ้เย้ยแล้วถ้าปีเตอร์ไปสายจะเป็นไงวะอุ้ยเลเบลมันหันไปด้านไหนวะอุ้ยแต่มันโดดเด่นมากเลยนะดูโดดเด่นจัดเลยทุกคนครับ โอ้ยเลเบลโคตรสวยเลย เชี่ยสวยมากมาดูด้านในดิโอ้โห ไหนลองไปดูกันหน่อยประตูเปิดไงเนี่ย เย้ประตูเซเว่นว่าสวยจังวะ อันนี้เป็นโซน craft อาวุธนะครับโอ้ยอาวุธเข้าแล้วว่ะนี่เลยนะครับนี่มีไม้พูนะครับไม้เบสนะครับไม้กอล์ฟแล้วก็ชแลงนะ crowbar แล้วก็ประแจนะครับไม่ทำไมกูอ่านย้อนจากหลังมาหน้าว่างงที่หมายเลยอันนี้ก็เป็นยาปั๊มนะครับยาบำรุงเกาะแล้วก็แบบบูปินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีในส่วนของการ์ด tier นะครับ1 2 3 4นะครับโอ้โหอันที่4นี่แม่ง RGB เลยนะครับและนี้ก็จะเป็นการ craft อาวุธ 100% นะครับก็จะมีไม้กอล์ฟไม้เบสแล้วก็ไม้พูนั่นเองนะครับอันนี้เป็นในส่วนของอัปเดตในส่วนของเลเบลใหม่นะครับและนี่อะไรเนี่ย ตู้อะไรเนี่ยอ๋อตู้เซฟโอเคอันนั้นตู้เซฟส่วนตัวอันนี้ตู้เซฟรวมป่ะตู้ใหญ่เริ่มเทิมและนี้อะไรเนี่ยแฟชั่นเหรอหรืออะไรไหนลองดูซิครับอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่านี้อะไรเอ่ยกุญแจตู้เซฟวอลสื่อสารโอเคอุปกรณ์ขายของผิดกฎหมายแล้วนี้แหวนแก๊งนะครับโอเคส่วน item เนี่ยอุ้ยมี power stone ด้วยเหรอถ้าใช้แล้วทำไมอะต่อยกระเด็นเลยเหรอ <laughs> เกี่ยวกับว่าไม่น่าใช่โอ้มี super stone ด้วยแล้วก็แท่งเหล็กนะครับขวดแก้วพลอยสีน้ำเงินแล้วก็วัคซีนต้านโควิดเผื่อใครติดโควิดเดี๋ยวมึงมาเอาวัคซีนไปด้วยนะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวต่อไปอาจจะรวดเร็วนิดนึงพอดีว่าเขาบอกว่าจะจัดงานแต่งกันแล้วนะครับเราก็ต้องมาจุดนี้นะครับแล้วก็จะ warp ไปที่คาโยไปดูงานแต่งกันโดยแอดจะเก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักเล็กๆน้อยๆมาให้ดูแล้วกันโอเคเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานแต่งเลยดีกว่าทุกคนไป let's go เอาเลยครับทุกคนครับตอนนี้ก็ถึงเกาะคาโยโดยสวัสดิภาพแล้วโอ้โหเดี๋ยวเหี้ย โอ้โหเกือบถึงมรณภาพเลยเสนอนะครับอ่ะตอนนี้ก็ถึงเกาะคาโยเรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกว่างานแต่งเนี่ยนะครับจะจัดอยู่ประมาณช่วงนี้เพื่อนๆนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ งานแต่งจัดตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นจุดที่ถ้าเราเล่นออนไลน์เนี่ยน่าจะ get กันนะไอตรงที่ไปเต้นระบำเต้นรำอะไรกันตรงนั้นแหละนะครับ นี่จะเป็นในส่วนของเกาะคาโยเพอริโคนะครับอุ้ยเรารถ player ที่ไหนมาวะและทีนี้นะครับประเด็นต่อไปคือเราจะต้องหาทางเข้าครับว่ามันเข้ายังไงเพราะว่าแอดไม่ได้มาแถวนี้นานมากเลยเว้ยไม่ได้ไปเล่นในออนไลน์ซะด้วยนะครับเลยจำไม่ได้ว่าทางเข้าเนี่ยมันจะต้องเลี้ยวเข้าทางไหนวะน่าจะทางนี้ไหมเขาเปิดประตูให้เข้าปะเนี่ยเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดู อุ้ยเหมือนเห็นไฟแวบๆแล้วเหมือนเห็นไฟ อุ้ยแต่กูเหินเข้าไปนี่คงจะแตกตื่นทั้งงานอะดูท่าแล้ว อันนี้จุดเก็บรถนะครับเอาถ้าเก็บแล้วกูจะเรียกตรงไหนวะ น่าจะเรียกแถวนี้ได้เรียกตรงนี้ได้เว้ยแล้วเข้ายังไงเนี่ย ผลักประตูเข้าไปป่ะเพราะว่าเขาน่าจะไม่ให้เอารถเข้าไปนะครับน่าจะให้แบบ player เดินเข้าไป ดูสิ กูมีบัตรผ่านเดิมเมื่อไหร่วะนี่แม่งบัตรผ่าน VIP เว้ย อุ้ยงานแต่งเหรอ มีคนมายังเนี่ย โอ้ เฮ้ยยืนเต้นเต้นกันอยู่ป่ะวะข้างในอ่ะอุ้ยนี่บรรยากาศงานแต่งนะครับทุกคนครับ อุ้ยสวยจัดเลย โอ้ยทำไมกูไม่มี moment แบบนี้มั่งวะ ถ้ามีเพลงเดี๋ยวขออนุญาตเบาเพลงนะครับ โอ้ ปีเตอร์มาแล้ว เย้ยชุดดำคนเดียวเลยสัตว์ <laughs> ถ้าเห็นไอ้ชุดดำอยู่ในงานนี่คือปีเตอร์เองนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับนี่จะเป็นในส่วนของงานแต่งนะครับบรรยากาศภายในมี player นั่งเต็มเลย โห moment นี้สุดว่ะ น่าจะมีกับเขาบ้างนะเสียดายไม่มีเลย นะครับนี่จะเป็นในส่วนของบรรยากาศงานแต่งนะครับทุกคนครับโอ้อยู่นานคงไม่ได้ว่ะไม่ไหวไม่ไหว นะครับ damage ต่อจิตใจสูงมากนะครับแหมคนอื่นมีความรักอยากมีบ้างไอ้ปีเตอร์นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับ โอเคก็ขอชื่นชมบรรยากาศนะครับอุ้ยทำมาดีมากเลยแล้วตรงนั้นก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับของทางประเทศนะครับก็คือ New World นั่นเองแล้วก็มีรถแบบนี้ด้วยอันนี้ไม่รู้เรียกรถอะไรอ่ะรถยาวๆรถไส้กรอกเปล่าวะเรียกกูจะเรียกว่าไงดีเป็นแฮมเมอร์แล้วกันรถแฮมเมอร์ยาวๆนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศงานแต่งนะครับก็มีคู่รักมีอะไรประมาณนี้เลยทุกคนครับอ่ะหวังว่าหลายๆคนน่าจะเห็นในส่วนของการอัปเดตนะครับของทางเซิร์ฟ New World กันแล้วนะถ้าใครสนใจนะครับผมก็สามารถที่จะมาได้เลยนะครับผมเซิร์ฟ New World ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอวิดีโอตัวต่อไปครับวิดีโอนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผมจะนอนไปไหนอะไรเหี้ยสวัสดีครับไปไหนสวัสดีครับประมาณนี้แหละลาก่อนทุกคนครับเจอกันครับผมบ๊ายบาย